หาอาชีพเสริมอีกแล้วเหรอเนี่ย เรนนี่เองทำงานอยู่สาขาบนห้างสรรพสินค้าค่ะ
ค่ะ
เกือบ 7 ปีเลย เรียกว่าแบบไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์เลยดีกว่าค่ะเพราะว่ากว่า
อยู่แต่ในห้างอะ
โอ้
จะปิดใช่
เนาะใช่ไหมล่ะเนาะ
แล้วก็มั่นคงมากค่ะ แต่ว่าในเรื่องของรายได้อะค่ะ มันก็แน่นิ่งเหมือนกันนะคะ เราก็เลยต้องแบบหาอาชีพเสริมมาตลอดค่ะพี่ตั๊ก
แล้วหนูทำอะไรเสริม
ขายแซนด์วิชค่ะ
อ๋อทำเองเหรอ
ใช่ค่ะทำเองก็คือตื่นแต่เช้าเนี่ยแหละค่ะทำแซนด์วิชไปขายก็ไปเรียนมานะคะ แล้วก็ส่งตามร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ขายที่ทำงานเนาะเพราะว่ามันเป็นสาขาห้างอะค่ะแล้วก็ขายพวกพนักงานด้วยกัน
ค่ะ
ขยันเนาะ
ก็มีรายได้เสริมและอีกหนึ่งเรื่องที่ได้ข้อมูลมานอกจากเขาเรียกว่ารายได้จะไม่พอละมีวิกฤตคุณพ่ออีก
ใช่ค่ะ คือเรนนี่เองเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะโหคุณพ่อเนี่ยคือเราเป็นลูกหลงค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้ก็อายุ 84 แล้วคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อ84
ใช่แต่ว่าสิ่งที่ทำให้แบบมันติดอยู่ในใจก็คือวันที่แบบคุณพ่อค่ะ
ค่ะ
ตรวจเจอว่าแบบ เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงเนาะต้องใส่เครื่องกระตุ้นนะคะ ก็เดินทางจากต่างจังหวัดนะมารักษาตัวที่กรุงเทพค่ะ
อืม
และนี่เองไม่ได้อยู่ไกลนะคะ อยู่ที่นครปฐมเนาะ
ค่ะ
อ้าว
แต่วันที่เขาจะเข้าห้องผ่าตัดอะพี่กลับด้วยอายุแล้วก็ มันเสี่ยงมากนะคะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะลางานประจำได้อะ
ไปนั่งไปเฝ้าอะไรได้
อ๋อต้องทำงานประจำ
คือเราแบบเรารู้สึกเหมือนแบบเราเลือกที่จะทำงานประจำแล้วก็ ทิ้งคนที่เรารักอะแต่ด้วยแบบหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบอะค่ะ มันก็เลยติดอยู่ในใจถามว่า งานประจำมันก็ดีนะ แต่เราก็อยากทำอะไรสักอย่างแต่มันก็ไม่กล้า เพราะว่ามันมั่นคงอะมันมีรายจน
ได้แล้วแบบนี้ค่ะ
มันเจอวิกฤตหนักๆแล้วก็คือโควิดอะค่ะ ตอนที่ ห้างสรรพสินค้าถูกสั่งปิดอะค่ะแล้วก็แบงค์ที่ทำงานเขาปิดตัวเร็วขึ้นค่ะพี่
อ๋อแบงก์ก็เปิดไม่ได้
ใช่ดีใจมากเลยค่ะเขาปิดเร็วขึ้น
แต่
แต่ถูกลดเงินเดือนค่ะ
เอาเหรอ
วาย
เราก็อ้าวเราก็ไม่ทันตั้งตัว
เพราะว่าไอ้ที่ โอ้เนาะ
ใช่
มันไอ้นั่นเราก็แบบพอเพียงไม่จะพอยังไงแล้วอะ
ไม่พออยู่แล้ว ใช่ใช่แล้วมันก็ถูกลดเงินเดือนเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องหาอาชีพเสริมอีกแล้วเหรอเนี่ยแล้วให้มันมาแบบเอารายได้ให้มันเพียงพอกับรายจ่ายที่มันถูกฟิกทุกเดือนนะคะ
อ่าฮะ
แต่ไม่รู้จะทำอะไรนะคะเลยรู้สึกว่า เลื่อนไปเจอ Facebook อะค่ะ เห็นเขาสอนขายของออนไลน์เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องขายของออนไลน์แล้วแหละเพราะเราทำงานประจำไม่ต้องเปิดหน้าร้านค้าใช้มือถือเนี่ยแหละที่จะหารายได้เพิ่มมันน่าจะตอบโจทย์นะคะเลยนี่ก็เลยคลิกเข้าไปเรียน
อืม อืม
คอร์สเรียนออนไลน์ค่ะ
ไปเรียนเลยใช่ไหมเรียนนี่ไปเรียนเลย
ใช่
ค่ะเห็นบอกพอคลิกเข้าไปอ่ะเซอร์ไพรส์ด้วย
เซอร์ไพรส์เลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ที่สอนออนไลน์ค่ะพี่ตั๊กคืออาจารย์สวยเนาะอาจารย์ท่านเดียวกันกับที่เรนนี่ไปเรียนขายแซนด์วิชกับเขามา
อ๋อใช่เราก็เลยแบบ
เราก็ตั้งใจเรียนมากนะคะ หลังจากเรียนจบเราเลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือทางรอดและมันคือ
อืม
อืม
สิ่งที่เราจะทำได้เลยนี่ก็เลยตัดสินใจค่ะ ที่จะขายของออนไลน์อย่างจริงจังนะคะ
เออ
โดยการแบบเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์สวยนี่แหละง่ายสุดแล้วเพราะเรามาเจอเขาแล้วแล้วเราก็เชื่อมั่นตั้งแต่ตอนที่ขายแซนด์วิชนะคะ แล้วก็เรียกว่าขายควบคู่กับการทำงานประจำค่ะ ประมาณ 5 เดือนนะคะ
อืม
แล้วเป็นยังไง
แต่กำไรค่ะหลักแสนแรกในชีวิตเลย
ว้าวเลยไหมรู้สึกเลยแบบอุ๊ยเจอแล้ว
ดูสิ
ดีใจค่ะดีใจแบบว่าเฮ้ยมันเราทำได้แล้วหรอนะคะเราอาจจะไม่ได้เร็วนะคือเราเหนื่อยด้วยแหละเราทำควบคู่กันไปแต่ว่ามันจับกำไรหลักแสนที่เป็นกำไรอ่ะเพราะว่าเงินเดือนเราอ่ะต้องบอกเลยคือ 20,000 ยังไม่ได้หักอะไรเลยนะคะแต่นี่คือกำไรนะคะและนี่เลยรู้สึกว่า
อืม
ตัดสินใจ
ฉันตัดสินใจไม่ผิดจริงๆเนาะที่ไปเรียนเนาะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นนะคะลาออกเลยค่ะ
โอ้โห
ไม่ทำแบงค์แล้ว
มาเป็นแม่ค้าออนไลน์เต็มตัวเลย
ใช่ค่ะ
นี
แล้ว
่
เป็น
เป็นไงบ้างผลลัพธ์
ผลลัพธ์ก็คือรายได้เนี่ยก็เรียกว่าแตะ6หลักนะคะอาจจะแบบถ้าเราทำงานประจำเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะแตะ6หลักเมื่อไหร่
มันดีกว่าไม่รู้กี่เท่าเลยอ่ะเนาะเรนนี่เนาะ
ใช่แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยคือ ในนี่เนาะตอนทำงานประจำอะค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์อะพี่ตั๊ก7 ปีอะ
เฮ้ย
ไม่มีตังค์ออกรถ
ฉันก็คิดไม่ถึงนะว่าสาวแบงค์ขี่มอเตอร์ไซค์อะแก
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ขายแซนด์วิชด้วยอ่ะ
ใช่
โอ้
ตอนนั้นน่ะ
มีกล่องท้ายส่งแซนด์วิชก่อน
ดูเนี่ย
สิ่งที่ภูมิใจเลยคือสามารถออกรถในฝันได้ค่ะ
ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเนาะ
ระยะเวลาปีกว่า ใช่ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
โอ้ดีใจด้วยเรนนี่คือพอตอนเนี้ยพอเรนนี่มาเป็นแม่ค้าออนไลน์เต็มตัวแล้วมันก็รู้สึกเออฉันตัดสินใจไม่ผิดจริงๆแต่สิ่งสำคัญที่มันนอกเหนือไปกว่านั้นคือ
ขอบคุณค่ะ
หนูมีเวลาใช่ไหม
ใช่ ใช่หนูมีเวลาค่ะเขาเรียกว่ามันมีอิสระพี่มันเป็นหลักเงินแสนที่ตอนเนี้ยหนูอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อคือแบบ
น่ะเห็นไหม
อ่ะไปไหนมาไหนด้วยกันคือพอเรามีเวลามากขึ้นอยู่กับพ่อแม่มากขึ้นแล้วก็เราก็มีเงินเดือนให้เขามากขึ้นเพราะว่าตอนทำงานประจำนะหนูส่งให้เขาแบบ
มันต้องเจียดนะลูกเนาะ
เดือนละ 3,000นะพี่
เนาะลูกเนาะ
ตอนนี้คือเราไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ
สบาย
สบายใช่
เหลือแล้วก็เลยแบบว่าพอสำเร็จด้วยตัวเองอยากบอกต่ออยากส่งต่อด้วย
ใช่ค่ะวันนี้เลยเรนนี่ก็เลยแบบอยากแนะนำคอร์สเรียนใช่แบ่งปันคอร์สเรียนที่เรนนี่อะค่ะได้เรียนมานะคะคอร์สเรียนเนี้ยค่ะเราจะเรียนกันทั้งหมดนะคะ6วัน6วิชานะคะวันแรกอะค่ะเขาจะสอนเราในเรื่องของการเปิดหน้าร้านค้าบนโลกออนไลน์นะคะเปิดร้านยังไงนะคะให้ลูกค้าแบบสะดุดตานะคะวันที่2ค่ะเขาจะสอนในเรื่องของการโปรโมทร้านค้าของเรานะคะยิง
แบ่งปันนะ
ad ยังไงให้ได้ลูกค้าเลยนะคะวันที่3นะคะจะเป็นเรื่องของเทรนด์การตลาดออนไลน์ค่ะแนะนำสินค้านะคะว่าสินค้าไหนนะคะเป็นสินค้าขายดีเนาะในปีนี้นะคะแล้วก็ต่อด้วยนะคะแพลตฟอร์มยอดฮิตเลยค่ะ TikTok นะคะทำยังไงให้มีผู้ติดตามนะคะหลักแสนภายใน3เดือนนะคะ
อืม
วันที่5นะคะเรียนในเรื่องของ IG ค่ะเปิดหน้าร้านเนาะการตลาด0 บาทแล้ววันสุดท้ายนะคะแต่งรูปด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวค่ะ ปกตินะคะราคาคอร์สเนี้ยค่ะอยู่ที่
เท่าไหร่ลูก
9,800 บาทนะคะแต่สำหรับแฟนรายการนะคะเรนนี่มีโปรโมชั่นให้เหลือ98 บาทค่ะ
98 บาทไม่ถึง100ให้กี่คน
100 คนแรกค่ะเฉพาะวันนี้
อ๋ออย่างนี้คนที่มีสินค้าอยู่แล้วเรียนได้ไหม
เรียนได้ค่ะคนที่มีสินค้าแล้วสามารถเรียนได้เลยนะคะเอาไปต่อยอดแล้วก็ใครที่ไม่มีสินค้าเหมือนเรนนี่ตอนที่มาเรียนคือ รู้อย่างเดียวว่าอยากขายแต่ไม่รู้จะขายอะไรอ่ะ
เออ
บอกเลยว่าคอร์สเนี้ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นขายของออนไลน์นะคะ
จ้ะ อืมอืม
เขาสอนครบจบทุกอย่างจริงๆค่ะคลาสนี้เรนนี่ชอบตรงที่ว่าจะมีครูพี่เลี้ยงค่ะประกบเลยพี่ตาการ
อืม
อ๋อ
เรียน6วันนะคะสอนประกบเลยแล้วที่สำคัญเรียนจบมีคลิปทบทวนให้ด้วยทั้งการสร้างเพจทั้งการยิง
อืม
ad เลย
ในฐานะคนที่เคยท้อเคยแบบว่าใช้เงินไม่พอมาก่อนให้กำลังใจคนที่กำลังมีปัญหาตอนนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะจริงๆแล้วเรนนี่ว่าวันนี้เราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่การตัดสินใจนะคะ
อืม
มันเป็นการที่หลายคนอาจจะรู้สึกเอ้ยทำไมเรนนี่แบบสำเร็จเร็วจังเลยนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเราตัดสินใจที่จะทำทันทีนะคะแล้วก็เรนนี่ว่ามันไม่มีอะไรยากสำหรับเราเลยมันอาจจะเป็นแค่เรื่องใหม่นะคะแล้วก็พอลงมือทำเราก็จะได้แบบชีวิตใหม่แบบนี้แหละค่ะ